อีก 48 ชั่วโมงมาแน่ เน้นย้ำอีสานเฝ้าระวัง เหนือกลางตะวันออกโดนด้วย รอบนี้หนาวแรงมีฝนพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยง วันเสาร์ที่ 20 มกราคม ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ ที่จะมีอากาศหนาวเย็นลง พายุฝนฟ้าคะนองก่อนที่จะมีอากาศหนาวเย็นลง สภาพอากาศในอีก 10 วันล่วงหน้า ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดู ในด้านของบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นระลอกใหม่ที่จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงทะเลจีนใต้ จะเริ่มในช่วงวันที่ 22 มกราคม 2567 โดยจะเริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามาบางพื้นที่ของภาคเหนือก่อนนะคะในช่วงบ่ายของวันที่ 22 มกราคม และลมกระโชกแรงบริเวณพื้นที่อีสานฝั่งตะวันออกก่อน หลัง 18 นาฬิกาวันที่ 22 มกราคม หลังจากนั้นจะกระจายตัวมาที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสาน 23 มกราคม ลมกระโชกแรงในทุกภาคทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคใต้ทางตอนบนจนถึง 25 มกราคมนะครับ หลังจากนั้น 26-29 มกราคม ในด้านของลมหนาว บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจะค่อยๆถอยขึ้นนะครับ ถอยขึ้นไปปกคลุมประเทศจีนทางตอนใต้ตามลำดับ ในช่วงของมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมนะครับในช่วงแรก ในด้านของบริเวณเส้นความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจะถูกดันนะครับ เส้นไอโซบาร์จะถูกดัน ดันลงมาที่บริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ทางตอนล่าง และทะเลฝั่งตะวันออก ดันให้พัดในด้านของกลุ่มฝน ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคเหนือ รวมถึงภาคอีสานทางตอนบน และภาคใต้ทางตอนบนตามลำดับนะครับ ดังนั้นในด้านของการพัดเข้ามาปกคลุมของลมตะวันออกเฉียงใต้ก็จะพัดนำความชื้นเข้ามาด้วยนะครับ ดังนั้นจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา ทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนบน ในช่วงวันที่ 22 มกราคม จนถึง 25 มกราคม 2567 หลังจากนั้น 26-28 มกราคม ฝนจะลดลง และจะเริ่มขึ้นอีกครั้งในช่วงวันที่ 29 มกราคม ภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ทางตอนบนนะครับ ดังนั้นขอให้ทุกท่านติดตามประกาศพยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุกันอย่างใกล้ชิด ส่วนในช่วงนี้นะครับ 20-21 มกราคม 2567 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น มีกำลังอ่อนถึงปานกลางปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงทะเลจีนใต้ ดังนั้นจึงยังคงมีอากาศหนาวเย็นอยู่นะครับ บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน ส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนจะมีอากาศเย็น และจะมีหมอกเข้ามาในตอนเช้านะครับพยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นถึงหนาวจะมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 12-16 องศาและสูงสุด 30-33 องศา ตอนล่างของภาคจะมีอากาศเย็นและจะมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 16-23 องศา อุณหภูมิสูงสุด 35-36 องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และจะมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 4-12 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศเย็นและจะมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 16-22 องศา และสูงสุด 33-35 องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 11-16 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งพื้นที่อุบลราชธานีศรีสะเกษเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ 16-18 องศานะครับ ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคกลาง จะมีอากาศเย็นและจะมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 20-23 องศา และสูงสุด 34-36 องศา ลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 34-36 องศา ลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นจะมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 21-26 องศา และสูงสุด 34-36 องศา ลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร และจะมีฝนเข้ามาบางพื้นที่นะครับ ตามแนวชายฝั่งทะเล ส่วนบริเวณพื้นที่ของภาคใต้ ฝั่งตะวันออกทางตอนบนของภาคจะมีหมอกในตอนเช้านะครับ ส่วนตอนล่างจะมีฝนตกฟ้าคะนอง 10% ส่วนมากบริเวณนครศรีธรรมราช พัทลุงและสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศา และสูงสุด 31-35 องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศา และสูงสุด 33-35 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรนะครับ ดังนั้นขอให้ทุกท่านติดตามประกาศพยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุกันอย่างใกล้ชิด ซึ่งนะครับคาดการณ์ลมหนาวระลอกต่อไป 21 มกราคม จนถึง 25 มกราคมนี้นะครับ จะมีอากาศหนาวเย็นลง ซึ่งบริเวณพื้นที่ยอดดอยยอดภูอุณหภูมิอาจจะแตะตัวเลขหลักเดียวนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ ขอให้ติดตามโมเดลกันอย่างใกล้ชิด โมเดลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามข้อมูลที่นำเข้ามาใหม่ ซึ่งแอดมินคาดว่านะครับในด้านของลมหนาวระลอกนี้ อุณหภูมิจะลดลงไม่เท่ากับในช่วงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับ แต่ถามว่ามีอากาศหนาวเย็นไหมมีอากาศหนาวเย็นลงนะครับในทุกภาค ส่วนในด้านของลมกระโชกแรง จะแรงกว่าในช่วงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับ และนะครับขอให้เตรียมเสื้อแขนยาวเสื้อกันหนาวกันออกไว้ใส่อบอุ่นร่างกายกันนะครับส่วนในด้านของภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านนะครับ จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปภ.แนะวิธีข้ามถนน ขับรถผ่านทางข้ามอย่างปลอดภัย ลดเสี่ยงอุบัติเหตุทางท้องถนนนะครับ 5 สิ่งที่ไม่ควรทำขณะข้ามถนน 1. ไม่ควรยืนหรือวิ่งตัดหน้ารถในระยะกระชั้นชิด ไม่ควรพูดคุยและหยอกล้อเล่นกันระหว่างข้ามถนนนะครับ เพราะอาจเสียหลักหกล้มจนโดนรถเฉี่ยวชนได้ ไม่ควรข้ามถนน ในขณะที่มีสัญญาณไฟสีเขียวให้รถวิ่งนะครับ หรือข้ามในบริเวณห้ามคนเดินเท้าข้ามถนนนะครับ ไม่ควรเล่นโทรศัพท์มือถือ หรือก้มเก็บสิ่งของที่ตกหล่นในขณะที่ข้ามถนน เพราะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ ไม่ควรข้ามถนนบริเวณมุมอับ หรือมีสิ่งบดบัง เพราะคนขับรถอาจจะมองไม่เห็นและหยุดรถไม่ทันนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าว จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ